สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ผม บ้านนาสวนไร่ วันนี้ก็ได้มาดำเนินการซ่อม บ้าน ผู้พิการนะครับ เพราะว่า ทาง รัฐบาลท่านซื้อของมานานแล้วครับผม ก็รอหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือพลเรือนว่าจะมาช่วยกันซ่อม บูรณะ บ้านคนพิการ ตอนนั้นช่วงนั้นเอ่อเจอโควิดครับผม และตอนนี้ก็โควิดก็ยังอยู่ทหารลงมาลงพื้นที่ไม่ได้ครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้อง เป็นบ้านนาสวนไร่ครับ มาซ่อมครับผม มาซ่อมมารื้อมาซ่อม เพราะว่าฝนตกรั่วหมดครับผม คนพิการท่านอยู่ลำบาก นะครับ ไงก็เพื่อน เอฟ ซี ให้กำลังใจด้วยนะครับ เพราะ <laughs> งานนี้งานงานนี้หลังใหญ่ครับผม มาช่วยรื้อด้านข้างด้านขวามือระเบียงนี้ลงแล้วก็ เพราะว่ามันไปเกยเอเกินที่อยู่ เพราะพอดีเขาแบ่งที่กันมันเกินที่อยู่ ก็เลยรื้อออกแล้วก็ซ่อมด้านข้างฝาบ้านและหลังคาบ้านครับผม เดี๋ยวสักครู่ครับผม เดี๋ยว ตะเตรียมนั่งร้านเนี่ยให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวย้ายของใต้ล่างก่อนครับผม ก็ตอนนี้รื้อเป็นบางส่วนแล้วครับ เดี๋ยวจะ เอานั่งร้านตั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจะรื้อด้านข้างฝา นะครับ พอย้ายของ แผ่นกระเบื้องแล้วก็ เป็นแผ่นข้างฝาเจล่าแล้วก็หลังคาเมทิชีตออกไปด้านนอกแล้ว ตัวนี้จะเอาออกครับ มุกตัวนี้จะเอาออก เพราะว่าหลังคามันผุ หลังคาที่ได้ งบ มาจากรัฐบาลไม่พอมุงมาครับต้องตัดส่วนนี้ออก แล้วก็ฝาเชล่าที่กองอยู่ใต้พื้นนี้ก็ เอาไปตีข้างฝา ด้านที่เพื่อนๆเห็น ตรงนี้นะครับ น่าจะพอ นะครับ บ้านนาสวนไร่มาทำวันนี้ก็ มาทำแบบว่า คือทางบ้านคนพิการนั้น ไม่มีงบนะครับ หา คนมาทำไม่ได้ ก็มีแต่แบบว่าจะเหมาจะอะไรค่าแรงแพงๆนี่แหละครับ ก็เลยต้อง รอบ้านนาสวนไร่ว่าง ทางกิจการไร่นา แล้วก็ ยังทำงานบ้านอยู่ครับผมว่างไม่กี่วันครับมารื้อให้ก่อน และตีให้ก่อนครับผมไม่งั้น ฝนตก น้ำรั่วแล้วก็พื้นจะผุหมดครับ ข้างฝาก็ฝนสาดเข้าไปนอนไม่ได้ เพื่อนๆจะเห็นหลังคาที่ว่า ด้านนู้นนะ ลมพัดปลิวหมดแล้วผุหมดแล้วหักหักลงหมดแล้วครับผมอันนี้ก็สังกะสีหายเป็นบางแผ่นแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นรื้อข้างฝาครับเพื่อนๆวันนี้มาสองสถานีครับมากับแฟนบ้านนา สวนไร่ มา รื้อข้างฝาแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ บ้านคนพิการอยู่
Okay.
นะครับ ถ้า <laughs> เราไม่มาก็ ไม่มีเลยครับเพราะ ยังไงอะ คือกำลังทรัพย์ท่านไม่ไม่มีแบบว่า จะ ให้จ่ายเองหรืออะไรเองเนี่ยก็น้อย พอช่วยๆกันได้ก็ มาช่วยครับสี่ห้าวัน เดี๋ยวจะตีข้างฝาก่อนครับผมแล้วก็รื้อข้างฝาออกแล้วก็จะตีข้างฝา แล้วก็หลังคาเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะแผ่นเมทัลชีททาง รัฐบาลท่านซื้อมาให้งบคนพิการนะครับซื้อมาให้มีเจ้าของครับผมค่าแรงไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยๆกันไปครับผม เดี๋ยวอีกสักครู่ครับผม งานช้างครับผม
Okay.
ลืมมาแล้วมันแทบใช้ไม่ได้ครับผมผุทั้งหมด ผุทั้งหมดก็เลย ต้องวางวางเส้นตั้งใหม่ วางเส้นตั้งใหม่ จั่วหลังคานะครับผุครับผมทางด้านจั่วพึงโครัดบน ผุ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง นู่นครับด้านบน ผุหมดนะ ที่แรกว่าจะรื้อแบบ ตีข้างฝาใช้ เชอร่ายิงนะครับ ใช้เชอร่ายิง คือจะไม่เปลืองงบประมาณมากอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ตอนนี้เซนตั้งผุหมดหน้าต่างก็ผุแล้วก็ ที่หลังคาบนนุ่นจั่วก็ผุนะครับดังเรื่องผุหมดเดี๋ยวต้อง รื้อเปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวถอดตะปูดูหาไม้ก่อนครับผม วันนี้น่าจะ ไม่ไปถึงไหนครับผม <laughs> ยังไง สู้ๆครับผมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆชมครับผม สภาพบ้านบ้านเก่าครับทรุดโทรมมาก เป็นบ้านที่ พ่อแม่ ให้คนพิการนะครับ เจ้าของบ้านอยู่คือพ่อแม่เสียหมดแล้ว นะครับ ก็เหลืออยู่แต่คนพิการ อยู่ก็เลย ไม่มีอะไรจะซ่อมครับผม เงินทองก็ไม่ค่อยมี เพราะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มาช่วยเหลือซ่อมกันครับผม ทั้งหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ
ตอกเดือดว่าละอาชีตะปูน่ะ ดื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมื่อยไม่ได้เมื่อย
ก็เศร้าเลยซ้ำนี่ปีเดียวเนี่ย
เอา เมื่อยหน่อย
อยู่สองคนก็จำเป็นเทียนใหญ่หรอก ยังไงอยู่สองคนคนน่ะ
ตอนบ่ายมีเพิ่มอีกคนครับผม <laughs> ทีมงานทีมงานเก่า เอาตัวมาจากพิจิตรเลย
ปักพาวเวอร์ด้วยที่
สู้สู้
สองนิ้วนะอย่าอย่าชูสามนิ้วนะ
ทีมงานคนเกี่ยว
บันไดด้วยบันได
เอาสู้สู้สู้ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาตีข้างฝา ปิด ด้านบนตรงที่ นอกกระชานแล้วครับผม ชายสังกะสีนี่มันผุผุหมดแล้วเนาะผุหมด นะครับ อย่างไม้และแนงที่ตีเป็นช่องลมนี่ก็ ผุหมด ของเก่าเป็นไม้ดีครับปลวกกินหมด ตอนนี้ เจ้าของบ้านคนพิการ เอ่อเอาไม้มะพร้าวเลื่อยมาใส่ แทนครับ มามาตีเป็นใน แทนทันเป็นใน รับแปรรับอะไรแทนก็เลยไม่ค่อยทนครับผมไม้มะพร้าวมันไม่ไม่แข็งครับดูเหี่ยวแล้วก็ ผุหมดแล้วครับผม ก็ ดีพอชั่วคราวครับข้างบนพอชั่วคราวก่อนเพราะว่า อ่าของไม่ค่อยมีครับอุปกรณ์ไม่ค่อยมี ด้านในด้านในก็ จากไม้เนื้อแข็งไม้จริงนะครับ กลายเป็นในไม้มะพร้าวหมดครับผม ของเก่า เดี๋ยวจะรื้อชายคาออกเป็นบางส่วนครับผมเปลี่ยน เอาลอดที่รื้อนอกกระชานนี้ไปแทนด้านบน ไม่งั้นเดี๋ยวลมมา หลังคาไปหมดครับผม เห็นเพื่อนสมาชิกกำลัง มาช่วยทำอยู่คนหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวบ้านนาสวนไร่ ไปช่วยเพื่อนๆก่อนเดี๋ยว จะมารื้อกระดานตรงนี้ รื้อกระดานช่วงนี้ครับแล้วก็เอาลอดด้านล่างเอาขึ้นไป ทำหลังคาด้านบนครับผม เป็นบ้านเก่าครับผมเป็นบ้านเก่าของพ่อแม่เขาให้หลังใหญ่หลังใหญ่ พื้นนี่พื้นนี่จะเป็นไม้สักครับเป็นไม้สักทั้งหมดเลย แต่ข้างฝานั้นเป็นไม้ยาง ปวกเลยกินนะครับ ข้างบนข้างบนแปรพวกแปรพวกอะไรก็เป็นไม้ยางครับปวกกินหมด นะครับน่าจะ อายุ อายุน่าจะอยู่ประมาณ ไม้นี่น่าจะประมาณ แปดเก้าสิบปีครับผม ไม้ที่เลื่อยไว้ ที่มาปลูกบ้าน อายุบ้านที่ทำไว้นี่ก็ อยู่ประมาณเจ็ดสิบปีครับผม มันก็เลยปลูกไปตามอายุครับ ครับรอรอสักครู่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเสร็จเดี๋ยวจะถ่าย ตามสภาพตามสภาพ ผุหมดครับ ส่งตามสภาพครับผม ทำงานผ่ากันสายฝนเลยครับผม ทำงานผ่าสายฝน บ้านนาสวนไร่ต้องเร่งทำครับเพราะว่าบ้านคนพิการ ฝนรั่วครับผม รื้อมาแล้ว โอ้ กลางกลางอยู่กลางอยู่กลาง ฝนมาแล้วฝนมาแล้วครับเออ ทำผ่าฝนเลยครับ ต้องเร่งกันหน่อยครับผม เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยมีแค่ สองคนครับบ้านนาสวนไร่กับ เอฟ ซี พิจิตรครับผม ครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี บ้านนาสวนไร่ตอนนี้เอ่อมาทำบ้านให้ คนพิการเสร็จแล้วนะครับ ก็ หลายวันครับผม ก็ทำทำหยุดๆครับผม ฝนตกมั่งอะไรมั่ง นะครับ เพราะบ้านนาสวนไร่ไม่มีเวลาว่างก็ไม่ได้มาทำครับ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ทำก็เดี๋ยวฝนมาก็ท่านอยู่อยู่กันไม่ได้ ใส่หน้าต่างใหม่ครับ ใส่หน้าต่างใหม่ แต่ไม้เก่าไม้เก่าทั้งหมดครับมันผุผุทั้งหมดครับผม ก็ ต้องดูแลครับผม เพราะว่า ท่านไม่มีใครช่วยแล้วก็ไม่มีเงินจ้างด้วยครับผม ก็เลย มาดูแลช่วยกัน นะครับ เป็นงานที่ร่วมใจกันกันขอก็มาสถานีเดียวครับผมครับ เป็นบ้านนาสวนไร่เองนะครับ เพื่อนเอฟ
Okay.
ซี ที่มาทำอยู่สองวันก็เขาก็มีงานจ้างไปทางอื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วครับผม ก็เอาพอ พออยู่พอได้ก่อนครับ เพราะว่าไม้เครื่องบนหลังคา มันผุมันไม่มีก็เลยยังไม่ได้ทำ ขึ้นไปอีก เอาพอไม่ให้รั่วให้ซึมนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมให้ ให้เป็นกำลังใจกับบ้านนาสวนไร่ที่มาช่วยทำบ้านคนพิการ ยังไงคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้านนาสวนไร่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับผม ทำความดี ตลอดไปครับผม รักเพื่อนๆทุกคนครับ แล้วยังไงจะ ติดตามเพื่อนๆทุกๆคนที่ได้เข้ามาชมครับผม ตอนนี้บ้านนาสวนไร่ก็กำลังติดตามอยู่ครับ ถึงจะช้าหน่อยก็แต่ยังไงก็ติดตามทุกๆสถานีครับผม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ